เชิญเที่ยวชม มหกรรมแสดงสินค้า สุดยอดผลิตภัณฑ์ ไทย ลาว เวียดนาม จีน ขอนแก่นมหานครแฟร์ สองถึงหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น พบกับสินค้าโอท็อป สองร้อย ตำบลคนขอนแก่น สิบ นักธุรกิจพิชิตพันล้าน คนขอนแก่น ผลิตภัณฑ์แฟชั่น และเครื่องปั้นดินเผาจากประเทศจีน อาหารทะเลสด ราคาถูก จากน่านน้ำทะเลเวียดนาม เครื่องเงินและเครื่องไม้แกะสลัก จากสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว จำหน่ายสินค้าโอท็อป เอส เอ็ม อี กว่า สี่ร้อย บูธ จัดโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น หอการค้าจังหวัดขอนแก่น สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษขอนแก่นมหานครแฟร์กับ bukmeenoi คือเก่า <laughs> นี่นี่ครับศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันที่สองถึงวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่เพื่อที่จัดงานขอนแก่นมหานครแฟร์ขึ้นอืมจะลืมเริ่มมาให้ได้ประมาณที่เสียดายคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญกลุ่มโอท็อปสองร้อยตำบลคนขอนแก่นพนยังอยู่นี่คือเก่า ห้างที่แรกว่ามีหน่อยพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์อำเภออื่นมาแล้ว บัดนี้มาเบิ่งเรื่องของอำเภอพระยืนบ้างอยู่นี่เพิ่นมีเสื่อทอมือบ้านโต้นอยู่บ้านโต้นอำเภอพระยืนนี่แหละครับอืมชื่อเสียงเพิ่นโด่งดังมาแต่เดียวนั่นแหละแต่มื้อนี้เขาสิเบิ่งจุดดีจุดเด่นของเพิ่นแบบลึกๆกันเลยติดตามในรายการมื้อนี้ครับ กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโต้นครับเพิ่นมีแนวคิดในการหารายได้เสริมโดยการนำเอาวัชพืชที่ขึ้นอยู่น้ำริมน้ำซีนี่ละจำพวกผือโกกและก็ไหลครับมาตำหรือทอเป็นสาดเป็นเสื่อไว้ถ้าปูนางปูนนอนนี่ละครับต่อจากนั้นเด้อแม่สาคอนก้อนค่ำประธานกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโต้นครับเพิ่นว่าต้นผือต้นกกนี่มันขึ้นหลายน้ำขางแม่น้ำซีว่าซั่นว่าชาวบ้านเก็บมาตำสาดอยู่แล้วเพิ่นก็เลยมาพัฒนาต่อยอดรูปแบบและสีสันครับจนเป็นสินค้าที่มีความหลากหลายและใส่ประโยชน์แตกต่างกันไปครับที่สำคัญทนทานและสวยงามพร้อมครับ
เสื่อมัดหมี่ทอจากกกค่ะ แต่ก่อนก็เป็นผืนเข้ามาปรับแปรรูปมาเป็นสาดกระเป๋า เพื่อว่ามันสิใส่ได้สะดวกสบายหิ้วไปได้สบายค่ะ แล้วอันนี้มันเป็น กกที่ทอด้วยเครื่อง แต่เข้ามาแปรรูปมาเป็น เสื่อ เฮาเฮ็ดได้เป็นหลายรูปแบบเฮ็ดเป็นร่องแก้วร่องจาน เสื่อนั่งวิปัสสนา เสื่อหิ้วปิกนิกมันมีหลายรุ่นค่ะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเสื่อบ้านโต้นเออทนท่านแข็งแรงบอลายก็งามพร้อมราคาก็บ่แพงเป็นตะซื้อมาปูสาดกินเขาปูนอนเล่นหยอกกันแสลงเพื่อว่าภาษาเราแบบสั้น <laughs> ที่สำคัญก็ต้องไปฮอดบ้านโต้น มานี่ครับวันที่สองวันที่หกมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในงานขอนแก่นมหานครแฟร์ที่พบพอกับผลิตภัณฑ์ของชุมชนเฮาหลายอย่างหลายแนวเลย ที่สำคัญครับบ่มาสิเสียดายทางหน้าเบิงไม่น้อยสิพาท่านผู้ชมไปเบิงผลิตภัณฑ์ของไผอีกโปรดติดตามเด้อมื้อนี้ไปก่อนบ๊ายบายที่เสียดายบ่มาสิเสียดายบ่มาสิเสียดาย
ถ้าไม่ไปจะเสียดาย ไม่ไปจะเสียดาย เรียนเชิญพี่ป้านาอาที่ดูสิ่งนี้อยู่ตอนหน้าเรามีอะไรดีๆในช่วงปีใหม่อยากให้ทุกคนมาซื้อสินค้าจัดขึ้นณมขอนแก่นหอประชุมกาญจนาตั้งแต่สองถึงหกเดือนมกราคม พบกับโอท็อปจากสองร้อยตำบลคนขอนแก่นเฮ้มีเรื่องมากมายเฮ้อีกทั้งยังมีสินค้า เอส เอ็ม อี และผลิตภัณฑ์เฮ้จากเวียดนามลาวจีนและไทยเชิญทุกท่านชมกันทุกบ้านต้องไปต้องไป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  ถ้าไม่ไปจะเสียดาย ไม่ไปจะเสียดายนะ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 ถ้าไม่ไปจะเสียดายขอนแก่นมหานครแฟร์สองพันสิบสามเออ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 ถ้าไม่ไปจะเสียดาย อย่าลืมไปกันนะ